สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับสวัสดีสบายดีโอ้ไปใส่ด้า ปาดทั่ว พอล่าครับ สวัสดียามมื้อแลงพี่น้องครับสบายดีมื้อนี้จัดร้อยว่าสิเตรียมแปลง เตรียมแปลงปลูกผัก นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันแห้งแล้วสิถอนถิ่มไม้แล้วก็สิปลูกไม้พี่น้องครับอยู่บ้านครับมื้อนี้อยู่เฮือนนะครับ ยามมื้อแลงยามมื้อแลงพี่น้องเอ๋ย พอดีสิไปเบิ่ง ไปเบิ่งเกษตรพอเพียงของลูกพี่นะครับของผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านนะครับของลูกพี่แอร์ นะครับ ก็เลยสิเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งครับไปเบิ่งว่า เกษตรพอเพียงข้างบ้านจารย์หรอยนะครับเพิ่นเลี้ยงอิหยังไว้บ่ครับเป็นหนองปลา หนองกบเพิ่นนะครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งน้ำเพิ่นพี่น้อง นะครับอยู่เฮือนบักโม่เพียงเดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ถ้าเอาใหญ่เป็นตาย่านเพิ่น บ่ทันได้ขึ้นมาอยู่ จักเพิ่นสิมาเมื่อใดพี่น้องเอ้ยนี่ครับไปจักรยานนี่ละเฮา ไปปลุกชีพจักรยานคันนี้กลับขึ้นมาเพื่อจะ เอาไว้ขี่ นะครับโดยที่ไม่เปลืองน้ำมัน ไปพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง สวนเกษตรพอเพียง ของผู้ใหญ่บ้านอ่าผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านนะครับของลูกพี่นะครับของลูกพี่แอร์นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับ เพิ่นมีหยังไปตะเบิง อยู่ใกล้ๆนี่แหละพี่น้องนะครับ เกษตรพอเพียงข้างบ้าน ไปเดี๋ยวตามจารย์หลอยไปเลย มาพี่น้องมานี่ฮอดแล้วครับฮอดแล้ว อยู่ใกล้ๆบ้านจารย์หลอยครับแต่ว่าหังบ่ได้มาเล่นน้ำอ้ายจักเทีย มาขี่จักรยานมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> ถึงแล้วถึงแล้ว สวนเกษตรพอเพียงโอ้ตาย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 รถไม่มีเบรก ลูกพี่ ฮัลโหล มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ขี่จักรยานถ่ายกล้องก็แน่นอนนะวะ สวัสดีครับลูกพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้สวย สิไปเบิ่งอิหยังเกาะ
น้องปลาน้องปลาดุก
มัน น้องปลาดุกเกษตรพอเพียง
พอเพียง
ครับผมครับผม สี่มาทางพี่ ครับไอ้ นี่ครับเกษตรพอเพียงของ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน บ้านหนองคูนหมู่สิบสองตำบลเขมราฐอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี โอ้เขาท่าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่กลางบ้านเลย อยู่ติดๆกันกับบ้านจ่าลอยกับบ้านจ่าลอยอยู่ฝั่งนั่นนะครับนี่ขี่จักรยานมานี่ไกลๆนึงพี่น้อง นะครับจอดจักรยานไว้ มาเยี่ยมยามไอ้ไส้มาเบิ่งน้ำเพลินนะครับ เกษตรพอเพียง อันนี้เป็นหนองปลาดุก มีสามบ่อเนาะพี่เนาะ โอ้แน่นอนขนาดเลย ไปพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันเฮาบัดนี่ อันนี้คือ บ่อปลาดุก เฮ็ดได้จักเดือนแล้วพี่นี่
โอ้ย
ป๊อดหลายอยู่ตัวนี่
แต่หน้าฝนพุ่นเด้
ที่ เอาใหญ่เติบตัวนี่ อืมจุ่มจิบจุ่มจิ๋มอยู่บ้านนี่ แม่นเบิดสามบ่ลูกพี่
อ่าตกฝนเอาขึ้นแล้วเอา ไป ปล่อยบ่อใหญ่
อ๋อตัวกลางนี่มีบ่ตัวกลาง
ตัวกลางบ่มี
ตัวตัวนี้มันก็บ่มีมีบ่อเดียวนี่เนาะ
มีบ่อเดียว
แสดงว่าสองบ่อน่ะพักไว้ซะก่อน
เออ
โอ้หลายอยู่ตัวนี้ ใบหยังอันนั้น ใบหยังตัวนั้น
จอกกับผักตบ
โอ้ครับ จอบกับผักตบ นี่ โอ้ ลงจากตัวครับนี่น้องนี่
อ่าน้องนี่บ่ห้าร้อย
ห้าร้อยตัวป้าดมันคืออยู่ได้น้องน้อยๆหนึ่งห้าร้อยตัว เอาขึ้นไปขายจักจักสุดแล้ว
ไปขายบ่ แลกคน
บ่แรกได้ขายแล้ว
เออ
ได้เงินเท่าไหร่ ได้เงินจักพัน
ขาย ขายให้พี่น้อง
โอ้ขายให้พี่น้อง
แจกพี่น้องกินน้ำ
โอ้เกษตรพอเพียงทั้งขายทั้งกิน
เออทั้งขายทั้งกิน
ครับผมโอ้หลายอยู่ตัวนี่จุบจับจุบจับอยู่บ่อเนี่ยหาร้อยตัวพี่น้องครับ ประมาณจักเม็ดคูณจักเม็ดลูกพี่นี่
ตัวนี้
ได้ได้วัดบ่
ประมาณห้าเมตรพุ่นแล้วตอนนี้ไป
ความยาวเนาะ
เออความยาวห้าเมตรความกว้างสองเมตร
ความกว้างประมาณสองเมตรครึ่ง
เออ สองเมตรครึ่ง
กว้างสองเมตรครึ่งยาวห้าเมตร อ้อมผาแยงไว้บ่ให้มันออก บ่ให้มันบืนออกเนาะพี่เนาะ
อืม
แต่ปลาเลี้ยงเขาสิบ่ออกหรอก
บ่เลี้ยงบ่ออกได้จักหน่อยก็สิเอาไปเอาปูมาลง
อืมกระปูอ่ะ
เออ
กระปูมันไตเด้
ฮะ
มันไตออกได้ผาแยงนี่
ไปแล้วแต่เอาอันเอากระเบื้องมา ล้อม
โอ้ พอของผมเนี่ยเนี่ยบ่อผมเนี่ย
อืม
มันเคยอันนี้แล้ว ผมว่าหาเงิน ช่วงนี้บ่มีเงินทุนทรัพย์บ่หลายผมว่าสิหาเงินมาเทพื้น
เออ
บ่อปูนแล้วก็เลี้ยงปลาดุกกับลูกพี่นี่
เออ
ผมจะลองเทพื้นอยู่แต่ว่าช่วงนี้ทรัพย์จาง
อืม
ก็เลยเฮ็ดหยังบ่ทันได้ลูกพี่เอ้ย
เออ
ว่าสิเฮ็ดบ่อปลาดุกคือกันนะครับเนี่ยของจานร้อยนะพี่น้องบ่อกบเก่านั่น
เอากบเก่า
ครับ
เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินเนาะเกษตรพอเพียงเนาะเหลือกินจังขาย
แม่นครับไอ้ เหลือกินจังขาย บ่แม่นเหลือขายจังกินเด้
เออ
เหลือกินจังขายปู้ยพี่เห็นมันปลีอยู่พี่ ปื๊ดโถ อันนี้บ่อเปล่าเนาะซุมนี้เนาะ
เออบ่จะเอาขึ้นแล้ว
โอ้นั่นสองบ่อนั่น อันนี้ก็จะมี
ยามแล้งมันตาย
โอ้ครับผม น้ำแรงเนาะน้ำเอาถึงมันเนาะ
น้ำบ่ถึง
ตัวนี้ก็จะมีอย่างน่ะต้นมะฮุ่ง
ต้นบักหุ่งตะไคร้
โอ้ มะฮุ่งตะไคร้ มะเขือ
เขือ
มักอย่างนั้นมัก ผักบุ้ง
เออบักพริก
มักพริก
มันแก้วเนี่ย
อันนี้ปอกนะครับตัวนี้
ปอกมันเหลือว่าสิเอามาเฮ็ดกัน
อืม
เอาพันธุ์ ปูมาใส่
พอเสียพันกับปู
เออ
เมื่อนั้นลงไปหน้าลุงลีไปเบิ่งเพิ่นเลี้ยงหนู
เลี้ยงหนู
ผู้เขาท่าก็เพิ่นอยู่ดิ
เออเออเพิ่นได้ขายเลยเด้น่ะ
ได้ขายแล้ว
เออ
โอ้
ได้ขายแล้ว ลูกมัน
มาเมื่อนี้มาเบิ่งเกษตรพอเพียงของท่านผู้ซอยครับของลูกพี่ครับ นี่นะครับ หมู่สิบสองหนองคูนตำบลเขมราชอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องครับเกษตรพอเพียงของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นะครับพี่น้องอันนี้คือบ่อปลาดุกครับ เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะพี่เนาะ
เออแบบง่าย
ผ่าแยงอ้อมเลย โอ้จุบจิบจุบจิบอยู่ ประมาณซ้ำปูมือเนาะใหญ่กว่าปูมืออะไรเด้นี่
ๆใหญ่แล้ว
ซ้ำประมาณสองนิ้วนะ เห็นหัวมันจุบจุบจุบอยู่ เกลืออะไรกับบดีน้ำมันขุ่น
เออน้ำมันขุ่น ยามมื้อเช้า เกลือนี่แตกวึ่นขึ้นมาแล้วเด้นี่
อืม แม่นครับยามมื้อเช้าอันนี้ยามแลง
ยามแลงมัน
มันก็ไปส่วนอยู่ในกอผมผมว่า โอ้บรรยากาศดีเนาะอันนี้เอารถไถเอาเป็นบ่นี่
รถเป็น ไอ้ซ่าแล้วมาเฮ็ดให้
โอ้อันนี้รถเกียร์เอา
ช่วงช่วงหน้าฝน
อันนี้ยังอันเอาออกมาเนี่ยโอ้ผักตบ
เออ
พูดน่ะเป็นร่องเลยโอ้งามอยู่ตัวละ เอาไว้เฮ็ดเป็นร่องน้ำกันเนาะตัวนี้เนาะลูกพี่เนาะ
อืมอืม
โอ้แก้วแก้วแก้ว
เฮ็ดไปพอได้อยู่ได้กิน
ผมก็ว่ามันเฮ็ดอิหยังคืออ้อมผาเงียงงามแท้ซั่นดอกว่า
เออ
<coughs> เฮ็ดไปพอได้อยากได้กิน
เออ
ยามมันมีแนวกินยามมื้อแลงตำบักทั่วปิ้งปลาดุกก็ได้แน่นอนลูกพี่เนาะเข้าท่าเด้
แม่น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 
โอ้ยหลักการเดียวกันเลย
<laughs>
ยามมื้อแลงมาโอ้ยปิ้งปลาดุก ปิ้งปลาดุกแล้วก็ตำบักทั่วซั่นตัว อันนี้อาจจะเป็นบ่อพักนี่ตัวนี้เนาะ แต่ว่าน้ำแห้งแล้ว โอ้ยงามงามลูกพี่งาม เห็นด้วยเห็นด้วยตอนนี้เดี๋ยวผมหาทุนทรัพย์ก่อน
เออ
ผมจะไปลาด บ่อกบเก่าผมน่ะ
เรื่อง
เลี้ยงปลาดุกอู้หูโอ้ยำกันแล้วทั้งนั้น
ปลาดุกพอได้
พอได้ต้มปนนี่แหล้วสนามปลาแดกแน่ปิ้งแน่นี่แหละ
พอได้ต้มป่นพอได้ เออ
นี่ครับพี่น้องครับเนี่ยไปสอดไปเนี่ยอาจารย์ลอยอยู่นี่ครับพี่น้อง เพราะว่าบ่อกบผมมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเฮาลาดปูนเอาเนาะ
ลาดปูน ลาดปูนเลี้ยงปลาดุกมันมันสิได้ถ่ายน้ำง่าย
ครับ แม่นครับหลวงพี่
เออ
เฮาต้อง แต่ว่าตอนนี้หาทุนทรัพย์ก่อน
หาหาทุนทรัพย์
<laughs>
ยังยังยากนำโควิดอยู่
อย่างอย่างโควิด
เออ
ทุนทรัพย์มีงานก็บ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยตกงานอีกแล้ว เพิ่นบ่แม่นตกงานหรอกเพิ่นเพิ่นหยุดร้านตามนโยบายนั่นล่ะก็เลยได้มาอยู่บ้าน
คัน คันได้ทำงานก็สิ
แม่นครับหลวงพี่
มีทุนมาปรับปรุง
ปรับปรุงเด้ คันได้เฮ็ดงานก็สิมีทุนมาปรับปรุงบ่อนั่น
เลี้ยงไว้แหล้วเนาะพอบัดเทื่อยามเวลา
ครับผม
อันนี้ก็เอาขึ้นมากินเหลือกินพ่อแม่พี่น้องอยากซื้อก็ขายให้เขาเจ้า
เอาไงคือเฮา เอาไงคือเฮามากินนี่ล่ะโดยเฉพาะเลย
อืม
นี่ โอ้นี่มันมะลีอยู่นี่ดูนี่ แต่เอาใส่ผ้ายางพร้อมเนาะ
แม่น
ก็จะน้ำบ่อยู่
น้ำบ่อยู่บ้านเฮามันเป็นบ้านบ้านโนน
มัน มันโน่นแล้วมันแรงไว้
มันโนนมันมันแห้งไว
อันนี้เอาต้องอาศัยอันปูผ้าดำเอา
เออ
นี่ครับพี่น้อง ปูผ้าดำมันคือจังน้องผมนั่น
ที่ เออเออ ที่หลังบ้าน
ครับ
ผู้ใดมีที่น้อยก็เลี้ยงได้นะ
แม่นครับ นี่ก็ที่เป็นแปลนนี่แหละครับโล่งๆสิแล้วเนาะ
อืม
ที่ของหลวงพี่ฮอดหัวนี่เนาะ
อืมแม่นเลยแม่น
ฮอดหัวนี่ ข้ามไปนี่ก็สิเป็นของจารย์หลอยนะครับนั่นบ้าน
เออ
บ้านจารย์หลอยเนี่ยไปก็เห็นเลยครับพี่น้อง
บ้านหลัง เออ
บ้านยังบักมู่เพียงเดียวพอจะแหลมแล้ววะ
<laughs>
นั่นครับนั่นนะ บ่ไกลกันนะครับพี่น้อง
เออ
ย่างขามบ้านมาก็เห็นเลย
อืม
เพราะว่าสิไปเฮ็ดกระถาง เตรียมลงผักหอมผักหยังพอได้ใส่ลาบใส่ก้อยใส่ป่นใส่เจียว
เออ เออ
นะครับผมกำลังสิไปพรวนดินอยู่ ก็เลยแล่นมาเบิ่งนับลูกพี่ก่อนสนอกว่าโอ้เขาท่า ผมขี่รถผ่านผมเห็นแล้วผมว่าสิมาหาได้หลายมื้อแล้ว
เออเอาเอาขึ้นไปแล้วน้องหนึ่ง
โอ้ครับครับ
ไปไปแล้วน้องหนึ่ง
อ้าวโอเค นี่แหละครับเกษตรพอเพียง นะครับผม มีไว้กินเหลือกินค่อยขายเพิ่นว่านะครับแต่ส่วนมากบ่เหลือกินดอกพี่น้องหลาย
อืมพี่น้อง
อ่ะขอบคุณหลายๆลูกพี่ครับ
ครับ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 
ขออนุญาตครับคลิปนี้เดี๋ยวกลับไปเฮ็ดอันนั้นตัวก่อนบัดนี่
เฮ็ดกระถาง
ครับเฮ็ดกระถางปลูก ผักหอมผักบัวก่อนก่อนนะครับ คลิปนี้คือสิเอาซ้ำนี่ละมาเยี่ยมมายามนะครับผมอยู่บ้านอยู่ซองเฮือนกำลังมาง่ายได้ลูกพี่ว่าธรรมดาได้บ่นะ โอ้ยอ้าวบักกล้วยสุกแล้วบ่นั่นลูกพี่นั่น
ย่างย่างย่างบักกล้วยมันมันถือแดด
โอ้คืองามสิ หรือมันถือกัน
เออมันถือแดด
โอ้ถือแดดมันเหลืองเหลือง โอ้ยบักขามก็มีตัวใหญ่บักขามใหญ่ตัวนั้น
ขามสม
ขามโขง ปืดโถ
ปลูกก็ได้กินคือกันน่ะ
ใส่ต้มไก่สุดยอดใส่ต้มกบน้ำน่ะเนาะ เอาเห็นดีน้ำลูกพี่งามงามสุดยอด
ครับครับครับ
มักน้ำมักน้ำ สุดยอดเลยสุดยอดเลยสวรรค์สวรรค์เพราะว่าขนิดลักษณะนี้จานร้อยกับมักอยู่แล้วนะพี่น้อง ก็เลยมาเล่นน้ำอ้ายไส้แล้วมื้อนี้นะครับไปะบ้านนี้ขออนุญาต ไปเฮ็ดสวนผักหอมก่อน
ครับ
นะครับขอบคุณหลายๆพี่น้องครับเดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะครับมีหยังดีๆอยู่น้ำบ้านน้ำซองช่วงนี้ยากน้ำโควิด
ครับผม ช่องแมนแมนแมน
บ่ได้ไปใส่มาใส่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานเฮ็ดการ
ติดตามช่องจาร้อยผ้า
พาเลาะครับ
ผ้าเลาะ
ร้อยพาเลาะ Channel
ร้อยพาเลาะ ชาแนล
ครับฝากติดตามด้วยพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับไปแล้วครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย
ครับผม ครับผม